เริ่มต้นเฮ็ดคลิปใหม่เนาะจ้ะ <laughs> คลิปเสีย มือว่างเกินไป คลิปก็เลยเสียเลย <laughs> ก็สิมาเฮ็ดคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้ มือว่างโพด <laughs> บ่มีอิหยังเฮ็ดก็เลยมั่วเลย เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย บ่เหลือคลิปเก่าเลย <laughs> ตอนงัว อั่น มันเปิดศึกกันบ่ได้มา มาบ่ทัน <laughs> ก็เลยมาตอนนี้เอา <laughs> ตอนงัวเซาเปิดศึก มื้อนี้ก็ อั่น คันสิมาตอนนั้นก็ย้านมัน อั่น แล่นมาชนทิพย์นำก็เลยบ่มา เปลี่ยนเวลาใหม่ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของ <laughs> ทาง ขอบทางก็ อั่น หญ้าก็หลายหลาย มือก็สั่นคือเก่าล่ะจ้ะ หาหม้องวางบ่ได้ ตอนนี้ก็เอางัวออกแต่เช้าแหน่อยู่จ้ะ เพราะว่าแม่เพิ่นให้ อั่น แม่อยู่เรือนบ่ได้ อั่น ไปกรีดน้ำยางอยู่ไร่ น้องไปแทนมื้อนี้ แม่ อั่น แม่ก็เลยมีหน้าที่เอา อั่น งัวออกมาทางนอก เพราะว่ามื้อวานฝนตกก็เลยบ่ได้ไปเอา อั่น หญ้ามาให้งัวกิน เลย อั่น กลายเป็นว่ามื้อนี้ต้องเอางัวออกมาทางนอก ย้านงัวหิวหญ้าแรง คันสิ อั่น เอา อั่น แต่ อั่น แต่เฟืองให้มันกินก็ย้านมันบ่อ้วนเนาะ เฟืองมันค่อนข้างสิย่อยเร็ว เฮ็ดให้งัวหิว ก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ <laughs> มา อั่น กินหญ้าเกิดตามธรรมชาติดีกว่า เพื่อ อั่น กับ อั่น แม่เพิ่นสิได้พักผ่อนนำ มื้อแลงจั่งสิได้ไปเอาหญ้า ตอนนี้ก็ให้งัวกินหญ้าอยู่แถวนี้ก่อน น้ำก็บ่ค่อยมีดอกจ้ะแถวนี้ เพราะว่าหญ้ามันดูดซึมน้ำได้เร็วอยู่ แต่บางหม้องก็มีคือเก่าล่ะ <laughs> หญ้าได้กินน้ำมันก็เลยใหญ่เร็ว ปล่อยออกมากินบ่ ปล่อยออก ปล่อยงัวออกมากินได้บ่พอคราวมันก็ขึ้นสูงคือเก่าอีก <laughs> แม่เพิ่นรำคาญงัวร้อง <laughs> เพิ่นว่าให้งัวว่าหั้นนะ ร้องอิหยังคักแน่แท้เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นร้อง งัวมันร้องหาแต่หมู่ มันเคย อั่น มันบ่เคยอยู่ห่างกันปานนี้ งัวน้อยมันก็ย่างไปเรื่อยเรื่อย ถ้าสิถ่ายงัวน้อยก็คือสิถ่ายบ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลแรง อยู่แถวป่า หม้องพู้นล่ะ แต่กี้ที่เคยย่างไปแถวนั้น ไปหาบักยางกิน แซ่บแซ่บ ตัวหวานก็หวานหวาน ตัวบ่หวานก็มี ป่าก็รกแรงจ้ะแถวนี้ <laughs> หาหม้องวางบ่ได้ดอก พู้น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 มันไล่กัน สิมาแถวนี้บ่น้อ <laughs> สงสัยหยอกกันเล่นซื่อซื่อบ่จักคือหรือจั่งใดบุ แต่ก็แล่นเร็วโพโล แถวนี้ก็คือ อั่น เคยลากแม่มาเลาะตอนยังแข็งแรงอยู่ <laughs> ย่างมาเลาะแถวนี้ดีดี แต่เดี๋ยวนี้เข้าไปบ่ได้แล้วล่ะจ้ะ เพราะว่ามันมีแต่เศษแก้วเศษอิหยังหลายอย่างแรง ย้านเหยียบแก้ว <laughs> ต้องระวังเด้อจ้ะ ป่าก็อุดมสมบูรณ์ดีแรง บ่เข้าไปดอก หลบดีกว่า <laughs> ย่างหม้องสบายสบายกว่านี้ดีกว่าเนาะ <laughs> ตีนงัวบ่คือตีนคน ตีนคนมันบาง ตีนงัวมันหนาอยู่ <laughs> พู้นแม่เพิ่นไปทางพู้นล่ะ ไปตั้งบักไกลหนึ่ง เห็นแต่ เห็นบ่ เห็นบ่เต็มตัวปานใด เบิ่งต้นเม็กจ้ะ ต้นเม็กประมาณเกือบสามสิบปีแล้วต้นนี้ เพราะว่าต้นมันใหญ่แรง มีแต่คนสนใจ <laughs> อยากได้ต้นเม็กตัวนี้ไปปลูก มีคนมาถามซื้ออยู่เดะจ้ะต้นเม็กต้นนี้ แต่เพิ่นหั้นบ่ขาย เอาไว้ท่าให้ อั่น คนมา อั่น เก็บยอดมันไป อั่น กินกับลาบกับต้ม กินกับก้อยแบบนี้ก็แซ่บแซ่บ อืม แต่เม็ก โอ้ แต่ทิพย์บ่เคยกินดอกจ้ะ กินแต่หมากมัน หมากมันแซ่บดี แต่เดี๋ยวนี้กินบ่ได้แล้ว เพราะว่าเขา เขา เขาว่า อั่น อันนั้น หมามันมาเยี่ยวใส่เนาะ สำ สำหรับต้นต่ำต่ำเดะนี่ แต่ตัวนี้ต้นสูง ต้นสูงแบบนี้ก็คือสิ อั่น เหี่ยวบ่ถึงดอกคิดว่าหมาน่ะ <laughs> นี่ไก่ป่า <laughs> ไก่ป่าแต่อยู่บ้าน มันมาเลาะแถวนี้ดีดี เฮ้ย <laughs> โอ้ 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 ของ <laughs> ดอกรักของ <laughs> ขาข้องกับ อั่น โอ้ หลุดไปไสน้อบัดนี้ <laughs> ดอกรักมัน อั่น หลุด <laughs> เทิงของเทิงหลุด อือ หมุนไปเรื่อยเรื่อย เออ คือเขาแต่กี้แรงยังวะ เขาแต่กี้ก็มักหมุนคือกัน แต่กี้มันยาม อั่น เสาร์อาทิตย์หรือ อั่น ยามเลิกโรงเรียนนี่ โอ๊ย บ่ บ่พอคราวก็ว่า แม่ อั่น ไปเลาะเล่นกันเด้อ หรือ อั่น แม่ก็บอกให้ อั่น เก็บบักอย่างไปให้เพิ่นกินแหน่ เพิ่นว่า เป็นตาแซ่บดี <laughs> ผลไม้ป่าอย่างหนึ่งที่กินแล้วแซ่บแซ่บเนาะจ้ะแต่กี้ กับบักเดือยไก่คือกัน เดี๋ยวนี้มันบ่เป็นดอกคิดว่า หรือบ่ได้ไปหาบ่จักจั่งบ่เห็นเดือยไก่ เดือยไก่ก็แซ่บคือกัน แต่แซ่บตอนมันสุกเดะล่ะ ตอนยังบ่ทันได้สุกก็เอามากินส้ม แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง บักเล็บแมวแบบนี้ หมากไม้ป่านี่แซ่บแซ่บ แต่บ่มักอย่างหนึ่งก็คือลางเทื่อมันก็ฝาด ส่วนบักอย่างนี้ก็หน่วยส้มก็ส้มส้มบ่เป็นตากิน บัก อิหยังเกาะ อย่างหนึ่งอีก บักเล็บแมวก็ส้มคือกัน ส้มจนว่าตาปิดเลยล่ะ <laughs> อั่น หมากไม้ซุมนี้ก็แซ่บแซ่บอยู่ดอก แต่เสียอย่างเดียวมีข้อเสียนำ ก็คือมันฝาด มันส้ม แล้วมันก็ขม <laughs> นั่งเบิ่ง โอ้ ยืนเบิ่งงัวกินอยู่แถวนี้ล่ะ กินอยู่แถวนี้มีสี่ตัว อีหมาลากนำ อั่น ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสบุนี่ <laughs> ก็คือสิอยู่แถวนี้ล่ะแต่หั้นบ่เห็น เพราะว่างัวตัวนั้นมันเตี้ยแรง <laughs> เตี้ยส่ำคนที่เว้าอยู่นี่นี่ล่ะ แต่ก็เย็นดีเนาะ ถึงสิแดดออกก็ตาม เย็นดีเติบ นั่น มาแล้ว กำลังเห็นก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่มันก็บังได้ดีแรง บังมิดเลย บ่เห็นฮอดตัว ขนาดหางยังบ่เห็นหม้องหั้นน่ะ จักมันเสียไปไส ว่าแต่มันไปอีกทางหนึ่ง แท้แท้ก็อยู่นี่นี่เอง เป็นงัวที่ลึก ลึกลับแรง ก๋วยเตี๋ยวนี่ <laughs> คันบ่จอบบ่ซอมเบิ่งดีดีนี่บ่เห็นเดะ ตอน อั่น ตอนยังบ่ทันได้มาถ่ายก็เพื่อสิแนมเห็นคือกัน เพราะเพิ่น อั่น บอกให้แนมหาจนว่า <laughs> ประมาณเกือบ เกือบบ่ อั่น แต่ก็บ่ถึงยี่สิบนาทีดอก ประมาณสิบนาทีล่ะเพื่อสิแนมเห็นมัน ย่าง ย่างมาชนเขาบ่นั่น <laughs> หยอกกันดีดีตั่ว ลางเทื่อก็แล่นหนีบ่ค่อยทัน งัวน้อยก็ดาย เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ อั่น แถวต้นเม็กอยู่ดอกจ้ะ ยังบ่ทันได้ออกไป อั่น จากต้นเม็ก เพราะว่าหม้องแม่เพิ่นอยู่มันแดด ก็เลยอยู่ร่มนี้ก่อน แต่กี้มันบ่ได้ใหญ่ปานนี้เดะจ้ะ ต้นนี้ ยังบ่ ยังบ่ทันได้สูงส่ำนี้ซ้ำ ต่ำกว่านี้นิ แหน่อยู่นิดหนึ่ง <laughs> มันยาม อั่น หะ อั่น มันยาม ย่างมายามใดก็มีแต่ อั่น คนถามว่าแล้วต้นนั้นนั่นเดะคือบ่ขึ้น ก็ว่ามันสูง ก็ว่า ก็เลยบ่ได้มาเก็บอยู่นี่จักเทื่อ แต่ไปเก็บอยู่หม้อง อั่น จาก หม้องเรือนเจ้าของพู้น แต่กี้มันยังมีต้นเม็กต้นน้อยน้อยอยู่ บัดนี้ก็เลย ไป อั่น หากินอยู่แถวนั้น มันจั่งถึงเนาะ หมู่มาเรือน อั่น ตอนนั้นหมู่มาเล่นเรือนก็บ่ได้หาอิหยังให้เขากินดอก หาแค่บักเม็กนั่นล่ะให้เขากิน พากันไปเด็ดกินเอา อั่น ต้นต่ำต่ำนี่ โอ๊ย เก็บจนว่า เก็บจนว่าสิบ่เหลือ <laughs> บัดนี้ อั่น รุ่นน้องย่างผ่านมา มึงคือกล้าเก็บ เขาว่าหมาเยี่ยวใส่ตั่วเขาว่า <laughs> สิเยี่ยวอิหยังหวา ก่อนสิกินก็ไปล้างก็ได้ตั่ว เถียงมันหลบไปหลบมาอยู่ จนว่ามันย่างหนีซื่อซื่อ ก็จั่งพากันเก็บกินต่อบัดนี้ <laughs> ก่อนสิเก็บกินต่อก็เถียงกับมันเล่นก่อนเนาะ เว้าเล่นเว้าหัวกัน แต่กี้ยังบ่ทันได้รู้จักความปานใด ตอนนี้ก็ยังคือเก่าล่ะ บ่ทันได้รู้จักความคือเก่า มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าเสียงเริ่มเปลี่ยนละ <coughs> แหบลงแหบลงเนาะ เสียงนี่สิบ่คือเก่า ดีได้มีอุปกรณ์เสริมมันจั่งช่วยให้ได้ยินแหน่อยู่ บ๊ายบายจ้ะ เทื่อหน้าพ้อกันใหม่